เต๋าโพสต์ภาพหลังเปลี่ยนลุคใหม่ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นนักแสดงที่มากความสามารถอีกหนึ่งคนสำหรับเต๋าสมชายด้วยความที่เจ้าตัวนั้นได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีทำให้เจ้าตัวมีผลงานในแฟนๆได้ติดตามกันเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะอายุ 47 ปีแล้ว แต่ก็ยังคงความหล่อเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน มีแต่ทวีคูณความหล่อขึ้นเรื่อยๆจริงๆล่ะค่ะ กาลเวลาทำอะไรเจ้าตัวไม่ได้เลยจริงๆ ล่าสุดหนุ่มเต๋าก็ได้ออกมาโพสต์ภาพใน IG ในลุคผมยาวๆแซ่บๆหนวดเครารุงรัง พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า I can be anything สมชาย love จากนั้นเจ้าตัวถึงได้ออกมาโพสต์ภาพหลังเปลี่ยนลุคใหม่เมื่อตัดผมสั้นและโกนหนวดแบบเนี้ยบๆพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า สมใจสมชายของจริง love you กอง งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันรัวๆแถมเข้ามาคอมเมนต์หนุ่มเต๋ากันมากมายเลยแหละค่ะ พี่เต๋าหล่อมากๆหลงรักค่ะหล่อฝุดๆหล่อขึ้นเลยค่ะพี่สมชายจรดปลายเท้าหล่อจริงๆเลย เท่มากครับหล่อจริงๆมากเลยค่ะเฮียทำไมหล่ออย่างนี้อะคะทำเอาสาวๆใจละลายกันตามๆกันไปเลยแหละค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวนั้นและทั้งหล่อทั้งเท่เลยจริงๆ